สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M1 วันนี้ เวลานี้เสนอตอน แห่เข่าพันก้อนครับผม
ภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโต
เข่าพันก้อนครับแห่เข่าพันก้อน
คือบาทเดียวละ
การแห่เขาพันก่อนครับ แห่แต่เด็กครับ
ใส่เท่าละสามเด้อ
ฮะ
ใส่สามก้อนผุนเอาใส่ผุน
วายผมก็จะ ถ่ายอยู่เอาสามก่อนเนาะ ครับโอ้มีฝาใส่ครับนี่ หนึ่งสองสาม ปิดไว้ ใส่สามบาทเหมือนกันบ่ เขาเองมาแกนแท้ เขาแหงดิ หนึ่งสองสามลงไปครับผม แล้วก็ใส่จาก จอกปิด โอ้โหครับ ตามไปดู ทึ่งไทยทึ่ง โฆษณา ทึ่ง เฮ็ด บุญผมหลายผมเลยมาถ่าย ได้ทำรายการแล้วก็ได้มาอ่านแห่ของมันก่อนแล้วคนครับผม มีหลุยวันเปิดเบิ้งเด้อนะครับเด้อในช่องเด้อ จ่าใจ M1 ของผมเสียรถอยู่นี่ ยังไม่เห็นยัง ดู
ผู้ว่าเราก็หลงผู้ว่าน้ำก้นก็หลงคือกัน ทำ มหาศาสตร์ สาธุ
ของกันซะแล้ว
เอาไปหยังก่อนละนี่
เพิ่นเอาให้
สานต่อเป็นอยู่บ่ล่ะ
ก็สิไปสร้างแก๊สตัวสัน พอได้ค่ากาแฟเรา บรรยากาศการแห่ข้าวพันก้อนครับผม แม่นตัวแห่ข้าวพันก้อนเนาะ โอ้ถ้าเกิดได้เฮ็ดเป็นเทื่อแรกในชีวิตครับผม นกเอี้ยงก็เริ่มตื่นแล้วครับบัดนี้ โอ้ยเฮีย เออเปิดดีแล้วล่ะมันยังเห็นหุ่งผมตัวถ่ายพร้อม น้องลาเฮ็ดดีแล้ว เปิดไปเลย
สาธุสาธุ
สู้
ลงจะทายนี่ล่ะ
<laughs> ในที่ท้ายนี่แหละ
มันบ่ได้ยินคักติ
เอาไปประโยชน์นะครับอันบัตรไส้แล้วนี่
เอาเก็บไว้บูชา
โอ้โห
เดี๋ยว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 
ถ้าหลังกระจอหนังครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งกันรื้อจอครับการเก็บจอเลี้ยวแล้วมั้งครับ อ่ะผมฝากเนี่ย ผมพอละผมสิไปอัน ถ่ายหนังเก็บหนัง สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M1 EP 5 ตอนนี้เสนอตอน เวลานี้ วันนี้ พามาเบิ่งการเก็บจอของ ภาพยนตร์ครับผม เบิ่งครับ เพิ่นบ่ได้ใส่หลายคนนะครับ มีแค่สองคนครับผม สองคนก็เอาอยู่มาครับเสี่ย โอ้โห งานบวชลูกชายผมจองไงเด้อ มันเป็นของโบราณไปเหรอครับดิมันสมควรอนุรักษ์ไว้นะ ได้บรรยากาศตัวละ ผลน้ำมากันมาขึ้นนี่ โอ้ปลอดภัย ผมมาถ่ายทำนะครับเด้อ จากช่องผมเลยครับช่องจ่าใจ M1 ครับผม ว้ายอันตรายตัวนี้
บ่ปานใดครับเพิ่นบ่จับหัวมา
ว้า สี่เรื่อง12,000ครับ4 32ถึงเหลือ3,000เนาะ
เวียงแป๊บไปนำเด้ไง ไหลลงอยู่เด้อบ่ว่า
ติดต่อได้ที่รุ่งสุริยาภาพยนตร์อำเภอเลิงนกทาครับผมเบอร์โทรครับผม เบอร์โทรที่ต้องการติดต่อมาเพื่อใช้ครับ
065ครับ
065 563 1974ครับเบอร์นี้ครับหรือเม่นไม่ที่จอช่องผมก็ได้ครับช่องใจใจเอ็มบ้านครับผม หนังวิสรุตครับใส่เครื่องทันสมัยครับผมเครื่องเสียงอลังการครับผม ว่าได้ใส่หลายคนครับสองคนครับ เอาอยู่ รุ่งสุริยภาพยนตร์ครับผม รับฉายภาพยนตร์ทั่วราชอาณาจักรครับ ตอนโทษคำกับมาไทยนะครับวันนี้ตอนที่เลิกครับดิเก็บจอเก็บ สิ่งเก็บของเก็บเหล็กเก็บหลาเก็บลำพอกลำโพงครับผม มันมางานพอเวียดนะครับผม นี่ครับรถมาคันเดียวขนหมด ทุกอย่าง รถดิคันเดียวเบิดเป็นว่าครับเนี่ย
ครับ
โอ้โห ยัดอันยัดเลย
งัดครับงัด
ยัดเข้าไปเป็นบ่ ขึ้นตั้งราคาผูกไว้พร้อมหมดเลยดิ
ครับผม
โอ้โห ผมยิ่งขึ้นไปทั่วโลกหมดเลย
ครับ
คือว่าตามเบอร์แล้วเนาะ สถานการณ์เบิ้งทั้งช่องผมให้เสียมาจ้างก็ขอหลังไม่ครับผมเดี๋ยวผมติดต่อให้ ผมออกไปดูเรื่องกันเลย
นี่ก็ไปในเฟซบุ๊กลุงสุริยากับพ่อครับผม
ก็พ่อแล้วเขาจะมาจากเนาะ <laughs> ผมก็คนนั่น ที่ให้งานอยู่โรงพักนี่ครับ
ครับผมครับ
มันก็อีกอย่างหนึ่งฉายหนังก็ได้มันจังบ่ตีกัน หมอลำมาเต้นตีกันเหยียบตีนกันยากตำรวจอีก
หมอลำช่วงนี้มันใจ ยากนะครับเพราะว่ามันโควิด
โค แม่น
เพราะว่าทางอำเภอเพิ่นก็บ่อยากให้แน่
อัน แม่นต้องขอหนังนี่ ก็จัดเก้าอี้ให้นั่งห่างกันได้2 เมตรนะบ่
ครับ
ระยะปลอดภัย
หนังมันก็บ่ได้เต้นคือหมอลำนะครับ
แม่นมันบ่ได้มั่วกัน
มัน
บ่ได้จอกต่อจอกนะนั่งไผนั่งมันนั่นบ่ล่ะครับผู้สาวพุ่น เพิ่นขึ้นชั้นบนแล้วครับพุ่น สองคนเอาอยู่ครับผม บอกแกแล้วดีดข้างโอ้ ตอนนี้นะครับ ขอเน้นเบอร์โทรนะครับ
065ครับ
065
563
563
0971
0971ครับโทรมาเบอร์นี้ครับผมอยากติดต่อภาพยนตร์ประชาชนงานต่างๆงานกลางแปลงงานยังกะยาครับ
คุยกันได้อยู่ครับ
โอ้คุยกันได้เห็นว่า
แม่น
ครับผม
บ่ได้เน้นว่าเท่านั้นเท่านี้ครับ
ครับผมโอ้
ขึ้นอยู่กับหนังน้ำ
ครับผม หนังเรื่องดีเรื่องแพงมันก็ต้องแพงนะมันว่า
หนังใหม่หนังเก่าปานกลางครับ
ครับ เดี๋ยวนี้เขาเบิ่งกันทั้งโทรศัพท์นะครับหนัง
มันก็บ่ม่วนมันจอยไงจังซี่
แม่นบ่ได้บรรยากาศ บ่ต้องนั่งข้างผู้สาวแม่นบ่ล่ะผู้สาวเบิ่งหนังแม่นบ่ล่ะ
ต้องเบิ่งจอยใหญ่เครื่องเสียงดังครับ
ได้กัน
ตายทางหนังหรอกวะครับ เพราะว่าเบิ่งในโทรศัพท์มันก็ม่วนอยู่แต่มันก็บ่หัวอยู่
มันบ่ได้บรรยากาศ มันบ่ได้นั่งศาสตร์มันบ่ได้ปูศาสตร์ ได้นั่งนำผู้สาวแห่งม่วน
มันบ่แม่นบรรยากาศนะครับมันบ่ได้บรรยากาศ
แม่นความมันเสียมันครับ
ตัวนี้มันจะได้บรรยากาศนั่งม่วนๆแบบสมัยตะกี้
ครับ ลงทุนทั้งวันนี้ประมาณเท่าไหร่กันเนี่ยครับทุกอย่างเลย
หลายล้าน
ว้ายเป็นล้านพุ่นนะ
ครับแต่รถนี่ครับ ล้านเตือนเลยครับนี่
ครับจออีกโค้งอีกเครื่องเสียงอีก
อีกโอ้หลายครับลงทุนหลาย
ประมาณ
เฮาเฮ็ดน้อยครับ บ่เป็นตาเบิ่งอีกแบบนึงครับบัดนี้
ครับประมาณ5 ล้านถึงมั้งครับ
ประมาณอยู่ราวๆ3ครับ
3 ล้านเนาะ
ค่าอุปกรณ์ต่างๆ
โอ้เก่งเลยครับสองคนนี่สามารถเอาอยู่ครับ เหตุการณ์มือละหมื่นครับ
ไปเรื่อยๆแล้วครับพวกสองคนมาสองคนกับเป้าเป้านะครับไปเรื่อยๆเลยพยายามได้ก็เลี้ยว
บ่หิวนอนบ่ครับหรือนอนแล้ว
การได้งีบนึงครับหนังเรื่องนึงนอนหนังเรื่องนึง
โอ้
นอนสมองกว่าๆกับมีแห้งตาแล้วมัน
ผมก็เล่นดนตรีนะครับผมก็ได้จะมาขึ้น เมื่อนั้นก็เล่นเมื่อวานก็เล่น นี่บ้านนี่ล่ะ
มันความเคยชินของเจ้าของครับ
แม่นครับแต่เฮ็ดดูมากัน ผู้จักว่างล็อกว่างหลักเนาะ
เมื่อยแต่
ตัวนั้นใส่ตัวนี้ใส่นี่ตัวนั้นเก็บเมียนมัดมิดอัดทีใส่ตัวนั้นอัดใส่ตัวนี้ มันคล่องมาให้เราโดนนั่นบ่ล่ะมันก็โหวิธีเก็บไปบ่ล่ะ ให้ผลเก็บด้วยว่า3 มื้อจะเรียกว่าแล้วเลย ผมไปกันเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ เดี๋ยวโฆษณาให้ ขอบคุณครับ สำหรับลุงสุริยาบริการครับ ตามเบอร์โทรก็ตามที่โทรเพิ่นบอกแหละครับ ไปแล้วครับ บ่อยู่แล้วครับ ไปนอนแล้วครับ